แล้วครับผมสวัสดีครับ ถ้าคุณลูกค้านะอยากเลือกหมวกสักใบหนึ่งผมให้ S-Fight เนี่ยเป็นตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งของคุณลูกค้ากันครับ กับหมวกตัวนี้นะฮะ GH028 เหตุผลอะไรที่ผมอยากให้เลือกหมวกจักรยานใบนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆเลย อย่างแรกเรื่องของงานดีไซน์ครับ ตัวนี้เขาเรียกว่างานดีไซน์ให้เต็ม10เลยนะฮะเรื่องของโทนสีนะครับ แล้วก็ พิเศษอย่างหนึ่งคือเจ้า GH028 ตัวนี้นะครับ จะมี 2 สี สีแดงกับสีน้ำเงินที่เป็นสีเมทัลลิกพร้อมกับเคลือบเงานะฮะอย่างนี้นะครับผม ส่วนอีก 3 สีนะฮะก็จะมีสีเทา สีดำแล้วก็สีเขียว เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆ อันนี้จะเป็นสีด้านนะครับผม ความเรียบ ความหรูดูดีมากๆเลยนะฮะ แล้วตัวสีตรงนี้คือจะเป็นสีแนว two-tone นะครับผมจะเป็นด้านหลังเนี่ยตัดขอบเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูงาน texture ด้านข้างนะฮะ ตัววัสดุที่เขาใช้กับลายนี่ เป็นเขาเรียกว่าเหมือน ตัวอลูมิเนียมนะครับสะท้อนแสงและเงานะฮะสวยงามเพิ่มความพรีเมียมเป็นอย่างมากนะครับ เรื่องของตัวสเปคกันบ้างนะครับ หมวกนะฮะปกติแล้วก็จะใส่กันทั่วๆไปเนาะแต่ตัวนี้มีความพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาคือเรื่องของตัว รัดใต้ท้ายทอยตัวนี้ มันมีความยาวถึง 8 เซนนะครับ สามารถได้มาถึงหลังท้ายทอยได้เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะ นี่เห็นไหม นี่ครับ พอรัดกระชับแบบนี้นะฮะอย่างแรกเลยคือ เราขยับหัวเนี่ยเขาเรียกว่าหมวกจะมีความโคลงเคงน้อยมากนะครับ จะกระชับจะแน่นมากๆเลยนะฮะ นี่ครับอีกหนึ่งตัวที่เวลาเราใส่เนี่ยรู้สึกแบบ มันกระชับหัวดีนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้พูดถึงคือเรื่องของสาย ตัววัสดุงานของเขานะครับ ตัวสายรัดเนี่ยเหนียวนะฮะมีความแข็งแรงมากนะเดี๋ยวผมลองบิดหักให้ดูนะครับ นี่ผมไม่ได้แบบออมแรงเลยนะ ไม่งอไม่เสียรูปนี่ครับน่าใช้มากๆเลยนะครับผม ตัวลูกบิดนี่ก็แข็งแรงนะเดี๋ยวฟังเสียง นะ เสียงของเขานี่แน่นหนาแล้วก็ดูแบบโอ้เกรดงานดีเลย สายรัดนะครับผมก็จะเป็นสายผ้าถักนะฮะยังไม่พอนะครับ ตัวงานดีไซน์เขาคือตัวตะเข็บขาวๆนี่นะไม่ใช่มีดีแค่ความสวยนะครับ ยังเป็นตัว reflect สะท้อนด้วยนะครับเวลาเราปั่นกลางคืนหรือว่ากระทบกับแสงไฟนะตัวนี้จะเป็นตัว reflect สะท้อนให้เขาเรียกว่าผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยสังเกตเราเห็นได้ง่ายขึ้นด้วยโห ดีมากๆเลยนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ต่อมาเรื่องของตัว งาน emo ของเขาเขาเรียกว่าตัว guard shield รอบทั้งหมวกนะครับ 360 องศาแบบนี้เลย ถามว่ามันช่วยอะไร อย่างแรกคือช่วยลดแรงกระแทกนะฮะ เห็นไหมเวลาเราขูดถูทีเนี้ยตรงนี้มันจะช่วยทำให้แบบว่า ไม่เป็นรอย ตัวเขาเรียกว่าโฟม emo ด้านในเนี่ยยังแข็งแรงแล้วก็ไม่สึกขาดง่ายนะครับผมช่วยให้หมวกเนี่ยอยู่กับเราไปอีกได้นานๆนะครับผมตัวนี้ ขนาดเรื่องไซส์บ้างนะครับ เรื่องไซส์ตัวนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่รอบศีรษะ 58-61 เซนนะครับผม ปรับได้เยอะด้วยนะครับ แล้วก็ จะมีตัว adjust เนี่ยตรงนี้นะครับ สามารถปรับกระชับได้อีก 4 ระดับเลยนะ ตัวนี้โหสุดยอดมากๆเลย แล้วต่อมาเรื่องของตัว รูระบายอากาศบ้างนะครับ นี่ด้านหน้าก็จะติดตาข่ายนะฮะกันพวกมาลงแมลงแบบนี้นะครับ ไม่ให้แบบว่า เขาเรียกว่าแทรกเข้าไปแบบเวลาเราปั่นนะได้ด้วยนะ ส่วนหนึ่งแล้วก็ ทำให้งานดีไซน์ดูสวย แล้วก็ทำให้ลมเนี่ยสามารถผ่านจากด้านหน้าไปด้านหลังได้เป็นอย่างดีด้วย เพราะ เวลาเราใส่หมวกรุ่นนี้นะครับผมตัวหมวกเนี่ยจะไม่เขาเรียกว่าไม่ชนกับผนังหมวกนะฮะมันจะมีชิลอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวฟองน้ำแบบนี้นะครับรองรับเพื่อให้ลมเนี่ยสามารถไหลจากด้านหน้าไปด้านหลังได้สำคัญนะฮะเวลาปั่นจักรยานกลางแดดเนี่ยความร้อนเนี่ยสะสมในหมวกเนี่ยมีพอสมควรเลย ถ้าได้หมวกดีๆระบายอากาศดีๆอย่างเงี้ยมันจะช่วยรู้สึกเลยว่าโอ้เย็นขึ้นนะทำให้แบบว่าเรารู้สึกสดชื่นขึ้นหรือว่าการ cool down เนี่ยจะเรียกว่าทำงานเนี่ยได้สดชื่นขึ้นนะครับผมพร้อมตัวโฟมนี้อย่างที่บอกของ S-Fight แล้วเราสามารถถอดฉีกถอดซักล้างได้นะครับผมตัวนี้ตัวด้านไหนทั้งด้านหน้าด้านบนนะครับผมเจ๋งจริงๆครับผมน้ำหนักนะครับน้ำหนักนี้ก็เรียกได้ว่าเบามากๆเลยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ270 กรัมเท่านั้นเองนะครับ เบากว่าโทรศัพท์บางรุ่นอีกนะฮะถ้าเทียบกันเห็นชัดๆเนาะเบามากๆครับผม เรื่องราคากันบ้างนะครับปกตินะถ้าหมวกสเปคอย่างนี้นะสเปคแบบนี้นะมีไม่ต่ำกว่า 3-4 พันนะครับ แต่ S-Fight เราไม่ขายฮะเราขายเพียงแค่ 1,290 บาทครับผมโอ้ราคาถือว่าคุ้มสุดๆแล้วแล้วก็เป็นงานอีโม2ชั้นแบบนี้นะ ลองดูสเปคนี้หาเทียบได้เลยครับดีมากๆเลยน่าใช้มากด้วย มีกันถึง5สีแบบนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจนะครับไปดูที่ตัวแทนจำหน่ายของ S-Fight ได้ทั่วประเทศเลยครับแบรนด์ S-Fight เนี่ยมีมาเกือบ10 ปีแล้วครับผม สินค้าคุณภาพดีหลายอย่างแล้วก็ ราคาไม่แพงแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับผม ลองดูครับกับหมวก GH028 ลองไปดูได้ตัวจริงสวยงามมากๆเลยครับผม